สวัสดีครับผม สวัสดีจ้า น้องเพชรตื่นแล้วพ่อเลิกงานมาพอดี <laughs> สวัสดีก่อน ดีจ้าก่อนเร็วจ้าก่อนเร็วลูก จ้า สวยจังเลยลูกใครเอ่ย ลูกใครคะเอา หาว หืม ป๊าป๊า ป๊าป๊า ไหน ไหนคะ ป๊าป๊าอยู่ไหนป๊าป๊าอยู่ไหน อี น้องเพชรเมื่อวานไปฉีดยาเจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ ผู้ใดถือกัดเมื่อวานน้องเพชรบลู โอ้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  เอาจะ เอาแม่มาแล้ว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  จะอา จะอา
เอา
เอา
ใคร
ไกลไกลไกล
ใครใครนี่ ใคร ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ไหนป๊าป๊า ไหนป๊าป๊าอยู่ไหน
ป๊าป๊าอยู่ไหนคะ
ป๊าป๊าอยู่ไหนคะ
ป๊าป๊าอยู่ไหน
กี่โมง 8 โมง
อุ้ย
โอ้
อุ้ยโอ
ว้า
้ โอ้
ที่ลงไปแล้วบ่ค่อยอยู่เลยนั่นไงป๊าป๊า
ไหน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 
เรียกก่อน
เรียกก่อน
อื่นก่อน
จะ
ป๊าป๊า
ไอ
อันสองคนนี้เขาบ่ค่อยคุ้นกับห้องนอนเฮาปานใดดอก
บ่เคยได้ขึ้นมานอน
เวลา ขึ้นมาก็สิแบบว่า ตกใจ เป็นตื่นเต้น มึงอาบน้ำแล้วนี่
สาวเพชรแต่น้องพลอยอยู่ได้นะ
เออเอาน้องอ่ะ
เอาน้อง น้องครับ
อ่ะถือ นวด
เอาจุ๊บน้องก่อนจุ๊บน้องก่อน
จุบหรือยัง
จุ
วาย
๊บน้องก่อนจุ๊บน้องก่อนจุ๊บ
วาย ให้มันที่บอกให้ฟัง แม่มาฮอดบ้านตี 2:30บ้านนี้น้องพลอยตื่น ตื่นแล้วบัดนี้บ่นอน ก็เล่นนำลูกจะว่าตี 5มื้อเช้านี่คือขึ้นมาห้องน่ะตี 5เถอะบ่ คืออยู่นำลูก บัดนี้ก็สินอนอันหยังเปิดการ์ตูนให้เบิ่ง
แล้วก็หลับไปอีก
หลับ
เอ้า
วันตะวันเล่นนำเพิ่นซัวสิ เลิกเด้
มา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 
เล่นนำเพิ่น
มามา นอนบอนอนบอ
บ่อยู่
เอา
No
มามามานี่เดี๋ยวพ่อไปส่งปะ
ไป
เดี๋ยวพ่อไปส่ง
ให้ป๊าป๊าไปส่งไป
มามาเดี๋ยวพ่อไปส่ง
ให้ป๊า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  นี่ไงป๊าป๊าแบบ วาย ลูกไผ่นี่
ลูกไปนี่มิแต่สิอุ้มอย่างเดียวมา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 
อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงไปกับพ่อเนี่ยไป
พ่อไปส่งปะ
ไปแต่พ่อตุ๊กตาไปด้วย
แสดงว่าแม่ต้องไปส่งแล้ว
มา
เออ อาบน้ำหรือยังนี่ น้องเพชร สาวเพชรคนตื่น ครับ เดี๋ยวก็จะนอน ประมาณ ช่วงเที่ยงก็ตื่นเพราะว่าจะไปคุยเรื่อง การก่อสร้างห้องประชุมนะครับ คุยกับผู้รับเหมาเรื่องการที่จะเริ่มก่อสร้างห้องประชุมอยู่ห้องประชุมจัดเลี้ยงสัมมนาที่ โรงแรม The Boss Green นะครับตอนนี้ก็คาเฟ่ก็เริ่ม น่าจะเป็นอยู่ในช่วงของการ วางฐานรากนะครับ น่าจะประมาณ3 เดือนก็คงสิได้เปิดบริการนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับที่ เพจนี้นะครับเลยนะฮะแล้วก็ทางช่องนี้นะครับผมขอบคุณครับ